สวัสดีวันพุธที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ พบกันได้ทุกวันกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากเฮีย ทางช่อง YouTube กวินกูรูสปอร์ตนะครับ ก็วันนี้ คืนวันพุธกลางสัปดาห์นะ ฟุตบอล หลักๆเนี่ยก็อยู่ที่ฟุตบอล กระชับมิตรทีมชาตินะครับ บอลอุ่นเครื่องนะ วันนี้ ลงทำการแข่งขันมากมายหลายคู่เลยนะครับ แต่วันนี้เฮียคัดมาให้ เน้นๆหนึ่งคู่ครับ เวลาตีสองอังกฤษ เจอกับออสเตรียนะครับ ดู head to head คู่นี้กันก่อนนะครับ เจอกันมาเนี่ย ก็ต้องบอกว่า อังกฤษดีกว่านะครับ สามนัดที่เจอกันเนี่ยอังกฤษชนะได้สองนะครับ แล้วก็เสมอกันมา หนึ่งนัดนะครับ ฟอร์มของอังกฤษ นัดล่าสุดนะครับ ในศึกฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกโซนยุโรปนะ ก็สามารถเอาชนะโปแลนด์ได้ สองหนึ่ง นะครับ ส่วนทางด้านออสเตรียครับ นัดล่าสุด ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะ ก็ แพ้คาบ้านนะครับ ต่อเดนมาร์กนะครับ ศูนย์สี่ นะ ฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ออสเตรีย มาดูรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นวันนี้กันนะครับ อังกฤษนะครับ โอ้โห วัน วันนี้มาในแผน สี่สามสาม นะครับ ผู้รักษาประตูวันนี้ใช้จอร์แดนพิกฟอร์ดนะ แผงหลัง สี่ คนครับ คิแรนทิปเปีย ไทรอนมิง คอนเนอร์ โคดี้นะครับ เทนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โน วันนี้ได้ลงตัวจริงนะครับ แล้วก็มีจอร์แดน เฮนเดอร์สันนะ หายเจ็บนะครับ กลับมาลงทีมชาติเลย นะ แล้วก็มีดิแคนไรท์ จูดเบลลิงแฮม สามประสานแดนหน้าทำเกมลุกครับ แจ็คกีริต นี่ก็เพิ่งหายเจ็บกลับมานะครับ จอร์แดนซานโช แล้วก็แฮร์รี่เคนครับ ส่วนทางด้านออสเตรียนะ ผู้รักษาประตูก็ ไฮริเนอร์นะครับ แผงหลัง สี่ คนครับ คริสเตียน ชูแบกเลอร์ อเล็กซานเดอร์ ดาโกวิช มาติน ฮิตเตอร์เลเกอร์นะครับ แล้วก็ด้านขวาเป็นดาวิด อาตังกานะครับ ส่วน คู่กลางนะครับ วันนี้ใช้ ชาเวสเลเจอร์นะครับ จับคู่กับฟลอเรียนกริสลิตนะครับ ส่วนเกมลุกครับ วันนี้ใช้ เดวิดอาราบาครับ แล้วก็มีมาร์คเซอร์ซาบิเซอร์ นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือคริสตอฟ บาวกาเนอร์นะครับ หน้าเป้าวันนี้ใช้ เอเดียนกริบเบนนะครับ ก็วันนี้ต้องบอกว่า ตัวผู้เล่นเนี่ยอังกฤษดูดีกว่าชัดเจน แล้วก็ ฟอร์มหลังๆดีกว่านะครับ วันนี้เซาเกตจัดเต็มแน่นอนนะครับ ลองทีม เชื่อว่าอังกฤษ มีโอกาสชนะสูงกว่านะครับ จัดไปนะครับวันนี้ ที่อังกฤษจะสามารถเอาชนะออสเตรียได้ วันนี้เน้นๆตัวเดียวครับ อังกฤษครับ ส่วนถ้าอยากได้ทีเด็ดแบบฟันธงเน้นๆทุกวันนะครับ ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ป สามารถไปติดตามได้ที่เพจ Facebook กวินกูรูสปอร์ต FC กดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปได้เลยครับ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้เฮียด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ ขอให้ลุ้นเชียร์บอลคืนนี้กันให้สนุก โชคดี เฮงๆรวยๆ สวัสดีครับ